สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะแล้วก็เรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกรนั่นเองนะคะที่ถือได้ว่าเป็นคู่พระนางนะคะประจำคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตผลงานที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะก็มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันทุกๆวันศุกร์เสาร์เลยนะคะรวมทั้งก็ได้มีการไปออกงานต่างๆแล้วก็นกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกาเองนะคะก็ถือได้ว่ามีงานรับเชิญนั่นเองนะคะกับทางคณะหมอลำวงใหญ่เนี่ยนะคะก็อยู่ในหลายๆวงเลยนะคะที่ผ่านมาอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะศิลปินภูไทยเสียงอีสานหรือว่าจะเป็นระเบียบวาทศิลป์คำผุนร่วมมิตรนะคะแล้วก็หลายๆวงเลยแล้วก็อีกหนึ่งวงนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปร่วมเป็นแขกรับเชิญนะคะที่ผ่านมานั่นก็คือแสงทองฟินแลนด์นั่นเองสำหรับครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่2นะคะของนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกาเลยก็ว่าได้ที่ได้ไปเป็นแขกรับเชิญนะคะให้กับแสงทองฟินแลนด์นั่นเองเพราะว่าครั้งแรกน่าจะเป็นตอนแรกๆเลยนะคะที่ทางแสงทองฟินแลนด์เนี่ยได้มีการไลฟ์สดนั่นเองนะคะแล้วครั้งนี้ก็ถือได้ว่ายอดเข้าชมเนี่ยเยอะมากๆเลยก็คือทะลุหมื่นเลยนะคะถือได้ว่าเป็นการไปร่วมนะคะอวยพรวันเกิดให้กับพี่แพรวพราวแสงทองด้วยนะคะแล้วยูกิเองนะคะเธอก็ถือได้ว่ามีพี่แพรวพราวเนี่ยเป็นไอดอลอีกคนนึงเลยนะคะเธอเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเลยแล้วในครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการไปเป็นแขกรับเชิญนะคะให้กับแสงทองฟินแลนด์ด้วยแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะเกี่ยวกับอีกหนึ่งผลงานของนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกานะคะก็คือในวันที่ 27 เนี่ยนะคะ 27 กรกฎาคมทั้งคู่เนี่ยนะคะจะได้ไปเป็นแขกรับเชิญนะคะให้กับแสงทองฟินแลนด์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คือมีความพิเศษกว่าครั้งก่อนเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยนะคะจะเป็นการไลฟ์อยู่ที่สำนักงานของแสงทองฟินแลนด์เองนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะจะมีการไปแสดงออกงานนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองก็คือจะได้ยูกิเพ็ญผกากับนกพงศกรเนี่ยนะคะไปร่วมเป็นแขกรับเชิญนะคะครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผู้ชมที่หน้าเวทีนะคะมารอติดตามกันแล้วก็สำหรับแสงทองฟินแลนด์เองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่ามีฐานแฟนคลับเนี่ยนะคะเยอะมากจริงๆรวมทั้งตอนนี้เนี่ยนะคะแฟนๆหน้าเวทีเนี่ยก็ต่างชื่นชอบนะคะแล้วก็มักจะมีการไปรับชมอยู่ตลอดเลยครั้งนี้นะคะก็มารอลุ้นกันว่านกพงศกรยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะบนเวทีแสงทองฟินแลนด์เนี่ยนะคะจะเป็นยังไงแล้วก็แฟนๆหน้าเวทีเนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะคะยังไงก็ รอติดตามนะคะสำหรับครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ที่ได้ไปเป็นแขกรับเชิญนั่นเอง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็มารอติดตามว่าจะมีการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆนะคะ ที่แบบว่าไม่สามารถไปรับชมที่หน้างานเนี่ยว่าจะสามารถรับชมในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะ ก็มารอติดตามกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกรนะคะสำหรับงานครั้งนี้นั่นเอง และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งผลงานที่เชื่อว่าแฟนๆนะคะ ก็ต่างรอติดตามกันอยู่แล้วนะคะ ทั้งผลงานไลฟ์สดกลุ่มปิดผลงานรับเชิญต่างๆ นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ